ครับสวัสดีครับ วันนี้มาปลูกหญ้าให้คุณยายทองพูน ครับ ก็ประมาณ4 โมงกว่าๆครับวันนี้ ครับพี่น้องก็มาช่วยปลูกหญ้าให้คุณยายทองพูน ครับ เพิ่งมาปลูกวันนี้ ท่าน ผู้ใหญ่ใจดี ให้คะแนนสงสารมาอันนี้ก็จะเริ่มต้น วันนี้ครับ มีพี่น้องมาช่วย ครับนี่ปลูกแล้ว ก็จะมี แม่น้ำตรงนี้นะจะสูบน้ำใส่ครับ เพื่ออย่าเกิดจาก ของยาเนเปีย ครับ ที่พี่น้องเข้าใจบุญใจกุศลครับ อันนี้ก็เขามาช่วยเหลือ ปลูกหญ้า นะครับ ครับเนื้อที่ก็ประมาณไร่หนึ่ง ครับ ตรงนี้ก็ แม่น้ำเรียก น้ำกุด ออกจากแม่น้ำมูลมา ไหลมาตรงนี้ครับ นี่ครับน้ำอยู่ตรงนี้ เพื่อได้สูบน้ำนี่ใส่ ให้ยาที่เกิด ครับ ก็ ต้องขอ ขอบพระคุณท่านที่ได้ติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ คุณยายทองพูนนี่ครับพี่น้องก็ประมาณเกือบจะเลิกงานแล้วครับ วันนี้ มาทั้งวัน กับก็ปลูกไม่ได้เยอะ พรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งอีกพี่น้องก็จะมาช่วยอีก 3-4 คนเดี๋ยวก็จะได้ถ่ายคลิปให้ ท่านผู้ใหญ่ใจดีให้ดู นะครับได้ชม เป็นบรรยากาศของ ป่าทามครับช่วงนี้เรียกว่าป่าทามครับ ที่ น้ำตรงนี้ก็ท่วมหมดนะครับปีเมื่อกี้นะครับปีที่แล้วครับ ตรงนี้ครับ ก็ ถ้าเกิด ปีหน้าเกิดน้ำท่วมอีกก็ ถ้าไม่ท่วมก็ได้กินต่อ ครับ คุณยายนะครับ ก็ปรับปรุง สถานที่ตรงนี้เพื่อให้คุณยาย ครับ เนี่ยช่วยกันปลูกพี่น้อง 2-3 คนครับ ก็ขอขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ถ่ายคลิปลงให้ ท่านชม นะครับ ให้ติดตาม คุณแม่ทองพูนใจดี ครับ ออกจากพัทยามารู้สึกว่าแห้งแล้งจริงๆแถวบ้าน ภาคอีสานครับ ฝนตกก็ไม่มี มีแต่หน้าหนาว เดี๋ยวไปก็จะเข้าฤดูร้อนแล้ว ครับ ครับขอกราบสวัสดีชมคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ